ดีค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวทันโลกนะคะ
ก็
วันนี้นะคะเป็นวิดีโอที่ทุกคนถามหานะคะ ก็คือเราจะมาสอนทุกคน
อยากจะบอกว่า
ตัดต่อวิดีโอ ทีเนี้ยตัดต่อวิดีโอเนี่ย เอา basic เลยนะคะ มันจะมี 2 แบบ แบบที่
อ่า
1 ก็คือเอาภาพกับภาพมาร้อยเรียงกันให้เป็นวิดีโอ
อ่าฮะ
หรือเราถ่ายเป็นวิดีโอเลยแล้วเรามาร้อยเรียงกันให้เป็นวิดีโอที่ดีขึ้น หรือวิดีโอที่รวม ทีนี้วันนี้กันขอสอน basic ก่อนก็คือเอาภาพแต่ละภาพมาร้อยเรียงกันให้เป็นวิดีโอ อย่างเช่นม้ามีเมนูขายอาหารใช่ไหมแล้วก็ถ่ายเมนูอาหาร
โอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็จะเอา
อ่า
10 รูปนี้มารวมกันให้เป็นวิดีโอ
โอ
ทีนี้แอปที่กัจจะแนะนำนะคะ
้
ชื่อว่า InShot แอปนี้กัจใช้งานมาแอปนี้นะคะ แต่งรูปก็ได้แต่งวิดีโอก็ได้ หลักๆก็คือเอาภาพมาร้อยเรียงกัน อาจจะมีเสียงเพลงบรรเลง อาจจะมี text ขึ้นมา
อืม
แล้วก็มีสติกเกอร์ใส่
มันทำได้ในนี้หมดเลยเหรอ
ทำในนี้ได้หมดเลยค่ะ
หมายถึงมีเสียงเพลงด้วยเหรอ
มีเสียงเพลงก็ได้ มี text ด้วยก็ได้ มีสติกเกอร์ด้วยก็ได้
ถ้ามาซื้อมันจะใช้ง่ายกว่าปะ
ถ้ามาซื้อมันทำเหมือนเดิมเลยซื้อกับจ่ายตังค์เหมือนกัน แค่จ่ายตังค์อ่ะอาจจะมีสติกเกอร์เพิ่มให้เลือกหลากหลายขึ้น มีเพลงให้เลือกหลากหลายขึ้น แต่ว่าสวอาจจะเอาเริ่มต้น basic ก่อน อ่ะเดี๋ยวรอมันโหลด
มาอยากได้เอามาทำลิง
ร้อยเรียงเนี่ยเดี๋ยวมาคัดเลือกรูปลิงมาสัก5รูปก็ได้ ตอนที่เราตัดต่อวิดีโอ
อยากทำอ่ะ ชอบอ่ะ
ในระหว่างที่เรารอแอปโหลดนะคะ ก็อธิบายก่อนที่เราสอนเนี่ยเป็นการตัดต่อในมือถือ ซึ่งคุณภาพหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่เท่าตัดต่อบนคอมพิวเตอร์ หรือว่าใน MacBook หรือใน PC ต่างๆนะคะ จริงๆกันว่าสวแค่เอาภาพมารวมกันแล้วเป็นวิดีโอก็โอเคละ
happy แล้วใช่
อย่าเพิ่งตัดต่อ advance เราต้อง step by step นะคะ
อ่า
มาไปเข้าที่หน้าแอปเลยค่ะ พอเข้าหน้าแอปมาเนี่ยมันจะมีให้เรามาเลือกเห็นไหมมันพูดว่าวิดีโอ
อ่า
photo หรือว่าจะแต่งภาพรวมกัน ในที่นี้เราอยากทำภาพเป็นวิดีโอถูกไหมแต่ว่าเรามาจะเลือกจากภาพไอ้วิดีโอคือมาจะเอาวิดีโอมาตัดเป็นวิดีโอใหม่
อ่า อืม
แต่ภาพคือมาจะเอาภาพมาตัดเป็นวิดีโอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องจิ้มที่ภาพ
โอเค ที่ภาพ
allow allow ครั้งแรก allow allow โอเค แล้วมาก็เลือกภาพลิงมา5ภาพ หนูจะเลือกภาพชินชิล่าแล้วกัน สมมติ
อ้าวมันให้อันเดียว
เดี๋ยวนะ multi edit กดข้างล่างข้างล่าง หนูขอสัก5รูปแล้วกันมา
อืม
บวกกดบวกข้างล่าง แล้วก็เลือกมาก็จะเลือกเหมือนกัน อันนี้อย่าพึ่งนะคะ จะเลือกภาพมาก่อนว่าเราจะเอาอะไรเนาะ โอเค กัดครบ5ภาพละ
เนี่ย
มาครบ5ภาพแล้วใช่ไหมมากลับไปที่อันแรก มาจะเห็นเลยว่ามันจะมีคำว่า Canva ก็คืออยากให้เป็นแบบไหน อันแรกค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเลือกว่า1ต่อ1คือขนาดสี่เหลี่ยม4ต่อ5คือมันจะใหญ่ขึ้น16ต่อเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหลายอันเลย ให้เราเลือก basic ก็คือ1ต่อ1เอาภาพสี่เหลี่ยมธรรมดา
อืม
คือไม่ว่าจะโชว์ไปใน Facebook หรือโชว์ไปใน Instagram มันก็จะเห็นภาพทั้งหมด
อืม
แล้วเราก็จะเห็นคำว่าซูมก็คือซูมเข้าหรือซูมออก แต่ว่าถ้าเราไม่อยากได้เราก็ไม่ต้องใช้ หรือว่าไปที่ background นี่เห็น background นี่ไหมเนี่ยมาอยากให้หน้าชัดหลังเบลอมาอยากให้หลังเบลอเบลอสวยๆ
อืม
หรือมาอยากใส่สีก็ได้ อันนี้คือ background
อื ม
อันนี้คือด้วยความที่มาเป็นอันนี้มาก็จะได้ limit นิดนึงเพราะว่าเป็น free version ไงอ่ะของมาเอาเป็นอะไร
อืม
เอาน่ารักน่ารักเลือกเอาอยากได้ไหน เอานี้แล้วกัน นี่วิดีโอนี้จะนานหน่อยนะคะ เพราะเราจะสอนไปทีละ step เลย
วันนี้เหอะ
อ่ะโอเคพอได้แล้วกดอันนี้โอเค
อ่ะ
yes อันนี้คือเราได้ background แล้ว
อ่า
ถูกไหมคะ ต่อไปอันที่2คือฟิลเตอร์กดอันที่2ฟิลเตอร์จะสอนไปทุกอันเลยนะคะฟิลเตอร์คือแต่งสี แต่ถ้าเราคิดว่าภาพเราสีสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปแต่งมัน
ไม่แต่งไม่แต่ง
อ่ะถ้าไม่แต่งก็เอาอันแรกกลับไปที่อันแรก original นะ
อืม
ถ้าโอเคก็กดถูก
แล้วก็กดถูก
อันต่อไปคือ adjust adjust ก็คืออยากแต่งแสงหรือเปล่าอยากให้ภาพมัน
adjust ไม่ไม่ไม่ สวยแล้ว
คือถ้าเราภาพเราสวยแล้วเราก็ไม่ต้องไปแต่งนะคะ ต่อไป effect อันนี้แหละที่เราชอบ เห็นอันแรกไหมคะ กดอัน slow ค่ะ เอามันขึ้นว่าไม่ได้ แสดงว่า photo ได้รวมกันเฉยๆ หรือว่า ถ้าเอฟเฟกอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเราเห็นวิดีโอแล้วแบบมันค่อยๆ ภาพไปเข้ามา อันเนี้ยคือสำหรับเป็นวิดีโอ มาต่อไปแล้วก็ออกมาที่retouch retouch เนี่ยผู้หญิงน่าจะชอบกันทุกคน เวลาม้ามีสิวแล้วม้าไม่อยากให้คนเห็นสิวอะก็เอามันออกอะไรอย่างนี้
อ๋อเออ work
ต่อไปสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็คืออยากแต่งรูปไหม สมมติม้าอยากแต่ง เลือกมา อันนี้คือแบบโหมดฟรีนะ เขาก็จะมีให้ limit นิดนึง เนี่ย I love you อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะมันก็จะน่ารักน่ารัก
อ๋อมาเห็นที่กัดท
ที่หนูชอบทำอ่ะหนูก็มาอยู่อย่างเงี้ยแหละ อย่างเนี้ยของหนูหนูก็จะเป็น อันนี้แล้วกันตลกตลก มาอยากได้อะไรมาก็แต่ง อ่ะ โอเค จบ อันนี้คือร้านสุดท้ายที่ทุกคนชอบ text มาก็จะเขียนว่าหนูชื่อยุนเนี่ยของหนูก็จะเขียนว่าซีรีส์เอง ก็คือใส่ text เข้าไป
ำอืม
ก็จะมี text ลงไปในอันนั้นแล้วนะ อ่ะ แล้วนี้ก็อันข้างล่างสีคืออยากให้ text เป็นสีอะไร เลือกได้ หรืออยากให้มีขอบ text ไหม
ขอบเช็ค
ขอบเทคอยู่ข้างล่างเห็นไหม เห็นไหมมีความแบบหลายสี
แล้วสีมันหายไปเลย
นี่ก็จะเป็นขอบ อะไรอย่างนี้
อืม
ถ้าเอาก็กดถูกติ๊กถูก
อืม
โอเคอันนี้คืออันแรกถูกไหมต่อไปอันที่สองอันที่สามก็ทำเหมือนเดิมก็ได้
ฮะ
ไม่ใช่มันเหมือนกับคือแต่ละอันอะเวลาเข้าวิดีโอมาเรียนกันส่วนมากก็จะเป็นภาพแรกคืออะไรภาพสองคืออะไรแล้วเขาจะร้อยเรียงใช่ไหมอันที่สองมาอาจจะบอกว่าซินมองอะไรอะไรเงี้ยก็คือทำ step แรกที่เราพูดกันก็คืออยากจะถ่ายสมมุติว่าภาพที่สองไม่อยากใส่กรอบไม่อยากอะไรแล้วอยากใส่แค่สติกเกอร์ก็ไปแค่ตรงสติกเกอร์เพื่อที่จะเอาไปใส่หรือถ้าอยากจะใส่ text ก็ไปที่ text แล้วก็เอามาใส่นะคะก็ทำไป เรื่อยๆ
นะเดี๋ยวนี้ก็จะใส่เป็นสติกเกอร์แล้วกัน ทุกคนจะได้รู้ว่าแต่ละอันเวลามารวมกันเป็นยังไง อันนี้เราก็ใส่ไปห้ารูปนะคะแล้วก็จะค่อยๆ เป็นวิดีโอมา
พี่ซุน
เสร็จแล้ว
<laughs> เวลามาจะ ทำออกมาเป็น export ออกมาใช่ไหม
เออ
ก็กดตัวขึ้น
กด
กด save all
Save all
อยากดูผลงานเราไหมไปที่คลังภาพของเรา นี่มันก็จะแยกออกมาเลยทีนี้ถ้าเราจะตัดเป็นวิดีโอนะคะอันเมื่อกี้คือเอาภาพมาแต่งภาพใช่ไหมคะต่อไปเป็นวิดีโอกลับมาที่หน้าแรกอันแรกค่ะวิดีโอ
ตรงนี้ไปไหน
ให้เราเลือกมา
โอเคเลือก
เลือกมาแค่อันเดียวพอหนูก็จะเลือกอันเดียว
มาเลือก
ทีนี้พอมาวิดีโอเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ถ้ามากดตรงนี้มันคือการเล่นมันก็จะเล่นวิดีโอไปเรื่อยๆ ถูกไหม
อืม
มาสมมุติว่ามาอยากตัด มาไม่อยากให้มีเสียงของตัวเองเข้าไปอยากให้แบบเป็นเพลงบรรเลงอย่างเงี้ยอยากได้ music ใช่ไหมเราก็ไปที่คำว่า track มันก็จะมีเพลงให้เราฟังว่าเราอยากใส่เพลงไหนเข้าไปในวิดีโอของลูกเรา อันนี้ก็ได้น่ารักดี
อืม
ก็กดตรงนี้ค่ะแดงๆ อันนี้คือเราจะใช้ เพลงนี้เป็นตัวดำเนินวิดีโอนี้
อืม
แล้วกดคำว่า use ค่ะ โอเคทีนี้มีอันนี้นิดนึงอันนี้คือข้อสำคัญเลยนะคะตอนนี้มันจะมี2เสียงทับกันคือเสียงที่มาพูดในวิดีโอกับเสียง
อืม ของอันนี้อ่าฮะ
เพลงตะกี้ให้เรากดอันข้างล่างค่ะที่เป็นเสียงของเราวอลลุ่มอันนี้ข้างล่างคือเสียงของเราให้เราลดมันให้เป็นศูนย์เพื่อเสียงของมาที่เราคุยกันหรือเสียงดังข้างนอกไม่เข้าไปในเพิลงถ้ากับว่าตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเรากลับเราติ๊กถูกแล้วเรามาลองทำวิดีโอทีหนึ่ง
เล ศ
กลายเป็นทั้งเพลงเป็นวิดีโอ
เลิศอ่ะทำไมง่ายเงี้ย
อ่ะอันนี้คือใส่เพลงแล้วนะอ่ะต่อไปสมมุติใส่เพลงเสร็จแล้ว
เอาอันนี้ตัดต่อ
ให้มาที่คำว่า
ขัด
pre-cut
เออ
เราต้องเลือกในวิดีโอบางทีอ่ะเราถ่ายแล้วมันมีส่วนที่เราไม่อยากใช้อย่างเช่นเราถ่ายอยู่วิดีโออย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคนเข้ามาแทรกเนี่ยเราจะตัดคนนั้นออกไปอ่ะยังไง
อ่ะ สมมติทำแค่นี้
อ่ะเอาแค่นี้เรามาก็กด yes ถ้ากับตอนว่าตอนเนี้ย ส่วนยุนเนี่ยเหลือเท่านี้แล้ว เข้าใจว่าตะกี้ที่มาคัดออกอันนี้คือเป็นวิดีโอเดียวแล้วตัดนะคะแต่ว่าเทปหน้าถ้าเป็น 2-3 วิดีโอเนี่ยคุณก็แค่เอามาต่อกันไปเรื่อยๆตอนนี้เราอ่ะมีวิดีโออยู่ทั้งหมด1นาทีถูกไหม
ทำไงให้มันมาจะตัดให้มันสั้นลง
ม้าอยากให้มันเหลือสักเท่าไหร่ดี15วิ
เออ
นะสมมตินะก็ไปที่ pre-cut
แล้วของเก่ามาจะหายไหม
ไม่ของเก่าก็อยู่ในวิดีโอเหมือนเดิม ก็ลากมาแค่15วิที่เราอยากได้แล้วก็กด yes อันเนี้ยคือวิดีโออันเนี้ยเหลือ15วิแล้ว ถูกปะ
อือฮะ
แต่ว่าอันนี้อันเก่ายังอยู่ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ลบออก เข้าใจปะคือมันคือวิดีโอยาวๆซึ่งเราตัดเหลือสั้นก็คือส่วนนี้คือ15วิเราตัดออกมาแยกตอนนี้จาก1วิดีโอแยกเป็น2วิดีโอแล้ว
อ่า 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 อ่าฮะ
อันนี้คือ trim ก็คือตะกี้15วิใช่ไหมแล้วมันก็ต่อตรงเนี้ยเขาเรียกว่า
อืม
transition คำว่า transition คือจากวิดีโอที่เราตัดเป็น2ส่วนเนี่ย
อืม
เราจะให้มันเชื่อมกันเนี่ยเราจะให้เชื่อมยังไงเชื่อมอย่างนี้ไหมค่อยๆเฟดมาหรือจะแบบ แสงพุ่ง หรือจะค่อยๆโยกเห็นไหม
อืม
มันคือการ เวลาที่เราดูในวิดีโอคนอื่นมันคือการโชว์ว่าจากอันนี้จะไปอันนี้นะ
อืม
อันเนี้ยในแอปเนี้ยค่ะเขาก็จะสามารถ
อุ้ย ตอแหลด้วย
เห็นไหม มันก็จะอย่างนี้ อ่ะฉันเปลี่ยนวิดีโอเงี้ยแต่เราเอา
มันให้อารมณ์เปลี่ยนไปเลยเนาะ
มันให้เปลี่ยนคือเราเลือกได้ว่าเราอยากได้แบบไหน
รูปเมื่อกี้เราทำไว้ตั้งสี่ห้ารูปทำให้เป็นวิดีโอทำไงเออ
รูปเมื่อกี้เราสามารถทำอย่างเงี้ยแล้วเราก็แอดเข้ามาได้เป็นภาพ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไป
อ่า
ทีนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ตึง แต่ทีนี้มันยาวมากถูกไหม อันนี้ส่วนมากมันจะใช้ประมาณ5 วิ
ทำไมไม่ใช้รูปเดียวทำไมมันถึงเป็นสามรูปอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นกินเวลาไงเราก็กดตรงนี้ เพื่อที่จะลดเวลามัน เห็นไหมคะคำว่า trim คืออยากให้มันสั้นลงไหมคือเวลาภาพขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่าภาพเนี้ยเขาจะเห็นภาพนี้5 วิเลย
ขอทำเองอ่ะ
อ่ะ
งั้นก็ trim ปึ
โยกเข้ามาเอาสัก๊วิเดียวก็พอ2วิอะไรเงี้ยแค่เห็นแบบเร็วๆอย่างเงี้ย
บ อ่าแค่นี้
อ่ะแล้วก็ต่อไปอยากให้เห็นซีนกี่วิ
แค่นี้
อ่ะแล้วอยากให้เห็น2คนกี่วิ
เดี๋ยวดิเฮ้ย
ต้องจิ้มตรงนี้ค่ะ ขอบ เราต้องจิ้มภาพให้มันขึ้นคำว่า trim ก่อนแล้วค่อยโยกเข้ามา ต้องกดตรงขอบค่ะ แล้วทีนี้ลองดูผลงานใหม่2 3 4ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้เสียงขึ้นมาตั้งแต่ต้นเราก็ไปที่ Music ใหม่ แล้วเราก็ยืดมันมาด้านหน้ายืดตรงนี้ค่ะ ยืดไปหน้าสุด เพลงมันจะได้มาตั้งแต่ต้น
อือหือ
เพราะว่าการใส่เพลงเนี่ยบางช่วงถ้าเราอัดวิดีโอปกติอะช่วงนี้เราอยากใส่เพลงแล้วก็ trim ไปแค่ตรงที่ใส่เพลงหรือช่วงนี้เราไม่อยากใส่เพลงเราก็ไม่ต้องใส่ ทีนี้ลองดูผลงานใหม่เปิดเสียงก็เปิดเสียงกัน เห็นไหม
น่ารักอ่ะ
เนี่ยก็กลายเป็นวิดีโอแล้ว
เอ
แล้วก็เป็นภาพผสมแล้วก็มีอย่างนี้ขั้นตอนในการทำวิดีโอนะคะคุณอย่าทำรวดเดียวแล้วจนเสร็จต้องทำไปดูไปทำไปดูไป
อ
โอเคแล้วนะ
อืม
ถ้าโอเคแล้วกดขึ้นเหมือนเดิม ทีนี้จบแล้วเรามาดูวิดีโอกัน ที่มาตัดต่อเองครั้งแรก อ่ะกดดู
น่ารักอ่ะอือ
ค่ะแล้วก็ที่เราทำให้ทุกคนดูเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการสอนใช้ตัดต่อวิดีโอผสมภาพนะคะ
น่ารักมาก
คือก็อยากจะบอกว่ามันอาจจะ detail เยอะทำครั้งแรกอาจจะงงๆต้องค่อยๆทำดูค่ะแล้วก็แอปที่การแนะนำไปเนี่ยมันมีฟรีเวอร์ชัน
ถ้าอ๋อทำได้ ทุกคนทำได้เชื่ออ๋อ
เดี๋ยวมาคงเอาไปอวดในห้องทุกคนอาจจะเห็นวิดีโอที่มาตัดต่อก่อนคลิปนี้จะ on นะคะก็คือฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสวทันโลก EP นี้ก็เป็นสอนตัดต่อง่ายๆนะคะด้วยมือถือของคุณถ้าใครอยาก รู้เรื่องอะไรก็เดี๋ยวจะไปหา expert นะให้นะคะก็ฝากพี่ๆนะคะถ้าพวกเราไปขอความช่วยเหลือก็อย่าเขินกล้องกันนะคะทุกคนรอความช่วยเหลืออยู่เหมือนกัน